ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Mai Davika เองนะคะ วันนี้ดีใจมากๆเลยที่ได้มาเจอเพื่อนๆในวันสบายๆแบบนี้นะ ก็วันนี้ใหม่มีคลิปพิเศษที่มอบให้เป็นพิเศษเลยนะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าเป็นคลิปอะไร ลุยเลย เป็นไงบ้างคะกับคลิปพิเศษ สิบสอง ลุคใน หนึ่ง นาทีของใหม่ ชอบไหมคะ อืมใหม่จัดเต็มเลยนะ แต่ว่า รู้ไหมคะว่าลุคไหนเป็นลุคไหนบ้าง ลุคสุดท้ายเนี่ยเป็นลุคเนียนค่ะ เนียนใสเป็นธรรมชาติ เนี่ยทีเด็ดของใหม่เลยนะ คือถ้าหน้าตาของเราเนี่ยดูสดใสแล้วก็มั่นใจเนี่ยจะให้โพสกี่ลุคเนี่ย ก็สบายมากค่ะ